สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายหนูจ้านะคะมื้อนี้ยายสิพามาต้ม มะตูมค่ะบ้านเฮาเอิ้นบักตูมนะคะบักตูมอ่อนที่เขาเจ้าหั่นเป็นแว่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะมีขายตามตลาดทั่วไปค่ะพี่น้องนะคะ ที่เขาเจ้าหั่นเป็นแว่นๆแล้วยายสิมาต้มสู่พี่สู่น้องกินค่ะพอดีมันเหลืออย่างละนิดละหน่อยค่ะมื้อนี้เป็นสูตรผสมของยายนะคะต้มมะตูมใส่น้ำเก๊กฮวยค่ะพี่น้องอันนี้ยายล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ นะคะเฮ็ดไอ้หยังทุกอย่างนะคะต้องล้างนะคะพี่น้องเนาะถึงว่าเขาเจ้าสิอบแห้งมาเรียบร้อยเขาก็ต้องล้างค่ะอันนี้คือน้ำตาลยายค่ะน้ำตาลที่ยายสิใส่ลงไปในหม้อค่ะนี่ตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ หม้อบักใหญ่พอดีค่ะยายสิเอาเอาน้ำตาลเทลงไปกันนะคะ มักอัน หวานใส่หวานมักบ่หวานใส่อัน หน่อยก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าบ้านยายนี่มักกินหวานค่ะใส่น้ำตาลลงไปค่ะพี่น้องเอาน้ำตาลให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้น้ำมันเป็นสีงามๆค่ะพี่น้อง เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆก็คือใส่อันน้ำตาลนั่น เป็นสีอันบ่ต้องฟอกสีนะคะแต่เราใส่น้ำตาลสีขาวนี่มันสีหวานแบบ จังไหนล่ะพี่น้องมันหวานบ่แซ่บเนาะค่ะเราต้องใส่น้ำตาลแบบว่า น้ำตาลทรายแดงบ้านเฮานะคะน้ำตาลแดงเนาะค่ะ ถุงมันอยู่ใส่ผู้พี่น้องใหญ่ก็ได้นะอื มันจังงันสิแซ่บเคล็ดลับมันเพิ่มความหอม นี่นี่นี่ค่ะถุงมันอยู่นี่ค่ะนี่น้ำตาลแบบนี้น้ำตาลอ้อยนะคะน้ำตาลอ้อยบ้านเฮาเดี๋ยวมันมีฟองเดี๋ยวยายจังสิตักอัน ออกนะคะยายเอา มะตูมเอาหยังลงไปก็นี่คือน้ำตาลอ้อยค่ะพี่น้องใส่เข้าไปมันจังแซ่บค่ะถ้าใส่น้ำตาลสีขาวนี่มันสิหวานปิลิตสิหวานบ่แซ่บค่ะนะคะ กินน้ำตาลแบบนี้มันบ่ฟอกสีค่ะพี่น้องนะคะถ้าเรากินสีขาวสีมันฟอกค่ะนี่มันก็จะมีฟองนิดนึงเดี๋ยวยายสิตักฟองมันออกค่ะไปหาทัพพีกันเด้อค่ะนะคะหลังจากที่น้ำตาลเฮาละลายเรียบร้อยยายก็ตักฟองออกแต่ว่ายังบ่ทันได้หมดนะคะยายก็สิเทอันนี้ลงไปค่ะพี่น้อง มะตูมแล้วก็ดอก ชันลงไปย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้องมื้อนี้มีบ่หลาย สูตรผสมค่ะแต่ว่าก็แซ่บคือเก่าพี่น้องลองเฮ็ดเด้อค่ะมันจะหอมใส่กันค่ะหอมเข้มข้นกว่าเฮาต้มอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องมันสิแบบรสชาติมันสิแซ่บอีหลีค่ะมันสิหอมดื่มชื่นใจค่ะมันนี้ยายต้มมัน น้ำมะตูมนะคะ ต้มมะตูมกับน้ำกับอีหยังก็พี่น้องกับเก๊กฮวยมาฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้องนะคะ นี่ละค่ะ จังงัน มาชิมเด้อค่ะเด้อแซ่บซำใดคือเฮามักหวานนี่เฮาก็ใส่น้ำตาลหลายค่ะคันเฮามักบ่หวานเฮาก็ใส่น้ำตาลน้อยแต่ว่าบ้านยายเนี่ยมักหวานค่ะพี่น้องเวลาเฮาเอาไปกินนะเฮาก็สิใส่น้ำแข็งลงไปนะคะเพิ่มความเย็นชุ่มคอชื่นใจนะคะอากาศมันร้อนนะคะต้มน้ำมะตูมใส่เก๊กฮวยค่ะพี่น้องแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องแซ่บคือกินข้าวนี่ล่ะค่ะ คือน้ำนี่เป็น แบบว่าคันเฮาขาดน้ำมันก็บ่ดีนะคะเฮาต้องกินน้ำลงไปค่ะเวลาเฮาดื่มมันก็สิชื่นใจค่ะพี่น้องต้มมะตูมใส่น้ำใส่เก๊กฮวยค่ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะคำเว้าก็ได้เนาะหลงผิดหลงถูกพี่น้องขออภัยหลายๆด้วยค่ะอืมลิ้นรั่วในนิดนึงเว้าไวในนิดนึงนะคะ ต้มมะตูมกับดอกเก๊กฮวยค่ะพี่น้องดื่มแล้วชื่นใจมากินน้ำบานย่ายด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวย่ายเสียวไปส่งทุกบ้านนะคะนะคะหอมห่วยห่วยค่ะพี่น้องคุณนะเป็นตาแซ่บปะคะแค่สีสันมันนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มามาจ้ะมื้อนี้ ต้มน้ำเก๊กฮวยใส่มะตูมฝากพี่ฝากน้องค่ะคลิปนี้กะซ้ำนี่ละค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ